สวัสดีค่ะ พบกับ Kitchen Chef Eve นะคะ วันนี้เรามาทำข้าวผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานเต้าหู้ค่ะ เริ่มจากการทอดเต้าหู้เลยนะจ๊ะ ไปค่ะ ทอดเต้าหู้ค่ะ ทอดจนให้เต้าหู้เหลืองเลยนะคะ สีเหลืองสวยงามค่ะ พอสีเหลืองสวยงามแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยจ้า ตักเต้าหู้ขึ้นเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันที่กระทะเลยจ้า ใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ เป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ผัดจนกว่าพริกแกงจะหอมเลยจ้า แล้วเราก็จะเติมน้ำซุปค่ะ ผัดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่มะเขือพวง ใส่ถั่วแขกค่ะ ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ ผักพวกนี้เราต้องลวกไว้ก่อนนะคะ จะทำให้ไม่ดำค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปเลยจ้า สวยงามมาก แล้วเราก็จะปรุงรสนะจ๊ะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใส่ผงปรุงรส คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องที่เหลือนะคะ พริกค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เราไม่มีใบโหระพาเราก็ไม่ใส่นะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ผัดต่อเลยจ้า ว้าว น่ารับประทานมาก คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า สีเขียวสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ ขอชิมหน่อยค่ะ ว้าว อร่อยมาก เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานเต้าหู้จ้า ทำง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ สีสันน่ารับประทานสุดๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่า ทานกับไข่เจียวร้อนๆเลยจ้า ข้าวผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานเต้าหู้ทำง่ายๆสไตล์เชฟอีฟใครๆก็ทำได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ?